สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการลงของนะครับผมของทีมงาน วัน แมนนะครับ ทีมงานลงของบนนะครับผม เช้ามาก็ รีเวอร์ครับผม นี่เป็นบางช่วงนะครับผมที่ถ่ายให้ดูนะครับ งานเยอะครับผม เครือสหพัฒน์รีเวอร์แล้วก็ลงเลด้วยพร้อมกันครับผม อันนี้เป็นเครือสหพัฒน์ครับพ่วงที่2ครับผม อันนี้เลก็ลงเสร็จแล้วครับผม งานเยอะครับผมวันนี้ไม่มีเวลาถ่ายนะครับผม ถ้าได้ถ่ายทุกคันนี่ยาวครับผมคลิปยาวมากครับผม งานเยอะครับวันนี้งานเยอะมากเลยครับผม อย่างนี้พ่วงที่2ครับผม วันนี้ยงสงวนเยอะครับผมรถเยอะมากครับ อาริงเทเลอร์ครับผม คันที่2เหมือนกันครับ ลงโอโม่ครับผม อันนี้เป็นเครือสหพัฒน์ครับ อันนี้เย็นแล้วนะครับผมช่วงเย็นครับผม นี่ใกล้เสร็จแล้วครับผมมาม่าครับ อันนี้จะเป็นรีเวอร์ครับผม ติดตามพวกเราด้วยนะครับผม ทีมงานลงของ วัน แมนนะครับ ช่วยดูช่วยคอมเมนต์ด้วยครับผม อันนี้จะเป็นอึ้งเลงนะครับผม อันนี้จะเป็นคันสุดท้ายนะครับ อันนี้ลงอยู่สาขาแรกนะครับในเมืองครับผม อันนี้ มา สาขา3แล้วนะครับ คนเยอะครับผมแป๊บเดียวครับผมลงเสร็จอันนี้ก็5 โมงกว่าๆนะครับจะ6 โมงนะครับผมนี่ วันนี้ก็รับค่าแรงไปคนละ900นะครับผมวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับนะผม